ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาในอากาศครึ้มๆ ฝนตกรินๆ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบักนาวหนึ่งต้น แต่ดกมากครับ ดกจริงๆ ครับ อยู่คูสระนี่พี่น้อง หม่องตกปลาเนี่ยนะครับ พู้นก็เห็นกระท้อยพู้นเหลืองๆ ตกปลามื้อฝนตกรินสิคือบ่น้อยเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันครับ ปลาสิกินเบ็ดบ่ นี่มะนาวดกมากพี่น้องเอ้ย ดกคักดกแน่ครับ มีทุกกิ่ง มีทุกก้าน มีทุกสาขาเลยครับพี่น้อง ดกอีหลีครับ สุดๆ เลยครับ ปลูกต้นเดียวกินได้ตลอดปีพี่น้อง โอ้ย ข้างล่างยังหลายพี่น้องเอ้ย พู้นนะครับ วางอยู่ดินก็มีพี่น้อง กินบ่ทันครับ สองตายายกินบ่ทัน หลายอีหลี โอ้ พู้นนะครับ โอ้ อันนี้สองต้นตัวนี้พี่น้อง โอ้ นี่พู้นต้นหนึ่ง โอ้ ดกอีหลีครับพู้นนะ ดกจริงๆ ครับ อันนี้ปลูกไว้กินพี่น้องครับเด้อ บ่ได้ปลูกไว้ขายครับพี่น้อง ฮอด หลายอีหลีครับ ดกคักดกแน่ ดกกว่านี้มีอีกไหมครับ ลูกน้อยลูกใหญ่ มีทุกขนาดครับพี่น้อง นี่ถ่ายวิดีโอนำตาส่องเบิ่งกระท้อยนะครับพี่น้อง ทุนนะครับ ปลาสิกินเบ็ดบ่ คือบ่น้อพี่น้อง พี่น้อง ย้อนไปประมาณ 5 นาทีเลยครับ ยังเงียบกริบเลย ฝนตกรินนี่ผมก็ว่า แต่เก่านี่ก็บ่คือแล้ว แต่ว่าก็บ่แน่ครับ มีลุ้นครับพี่น้อง อยากกินต้มปลาครับ อยากกินต้มปลานิล เป็นสุกอยากๆ ครับพี่น้อง เลยออกมาตกครับวันนี้ หลังจากไอ้กลับมาจากทำงาน สุดยอด คุณนาว คุณดกมาก คุณดกจริงๆ มีทุกหม่องเลยครับพี่น้อง อ้าโต ย้อนพวกเพิ่นปลูกบักนาวขาย พวกเพิ่นรวยนะพี่น้องเนาะ โอ้ บักนาวต้นหนึ่งออกหลายอีหลีครับ ออกตลอดปีเลยมั้งนี่ ออกหลายอีหลีครับ นี่ก็หลายผีพี่น้อง รุ่นอยู่ดินกับบักหลายนี่ครับ เต็มเบิด ลูกน้อยลูกใหญ่ ลูกกำลังน้อยกำลังใหญ่ครับ ลูกพอกินก็หลายครับ นี่พี่น้อง มีพื้นที่อยู่บริเวณบ้านก็ปลูกของไว้กินแหละพี่น้องเอ้ยครับ ปลูกต้นเดียวก็กินบ่หวาดบ่ไหวดอกบักนาวนี่ นี่ตากับยายปลูกอยู่สองสามต้นครับ ดกอีหลี ดกกว่านี้มีหรือเปล่า คือมิดจีรีแท้เนาะ เบ็ดผมนี่เนาะ คือบ่เนาะ คือบ่เนาะ มิดจีรีเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินผมก็บ่คือแล้วนี่ ก็อยากกินต้มปลาพี่น้อง ก็เลยออกมาจักหน่อยครับ พาปลามากินเบ็ดนะ เข้าฮ่มจักหน่อยพี่น้อง ฝนตกรินครับ เดี๋ยวจะเป็นไข้ อีหลี นี่ครับพี่น้อง ต้นไม้บ่ได้ตัดแล้ว ที่ตัดแล้วบ่ได้เอาไปทางไหนเด้พี่น้องครับ ตัดแล้วก็มาให้ปลากินนี่ครับ เบิ่ง อันนี้เขาแทะกินมา แทะเปียก แทะอันใบ แทะนี่เบิดครับ เหลือแต่อันก้านเขา กินเบิดเลย ตอดแล้ว ตอดแล้ว เมื่อกี้ตอดแล้วพี่น้อง ตอดแท้ปะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บกัน โอ้ ฝนตกดีนี่เป็นตานอนเว็นเนี่ยพี่น้องเนาะ <laughs> บรรยากาศน่านอนมากครับ ครับ ก็ฝากพี่น้องที่มาเบิ่งคลิปนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งครับพี่น้องครับเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจกันหลายๆครับพี่น้อง ถ้ามาชมบรรยากาศฝนตกรินๆครับ มาชมบรรยากาศต้นมะนาว ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ